สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้า หากคุณกำลังมองหาสูตรทำสามดาวบ้านเลเวลสิบเอ็ด วันนี้แก้วมีมาฝาก สาม สูตรให้ชมกัน ก็จะเป็นสูตรสายบกสายอากาศที่แก้วหยิบมานะครับ เป็นสูตรที่เล่นไม่ยากเลย เพียงแค่รับชมนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ตีวอลตีบอริกได้แน่นอน บอริกกำลังจะมาแล้วเนาะ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปตีบอริกได้สามดาวกันแน่นอน โดยสูตรที่ใช้นะครับจะมีอยู่สามสูตรครับที่แก้วจะเล่นให้ชมกันพร้อมบอกแนวทางการเล่นนะครับว่าเล่นยังไง ถ้าชมลองเอาไปเล่นแล้วนะครับ มันใช้ดีใช้ไม่ดีนะครับ หรือว่าเล่นง่ายเล่นยากนะครับ ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรนะครับ จะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นในคลิปต่อๆไป และผู้ชมท่านใดนะครับที่จะทำการเติมเพชรเติมแพ็กเกจนะครับ ก็สามารถที่จะใช้โค้ดแก้วกล้าได้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย สูตรแรกนะครับเป็นการใช้แม่มดเยอะๆเลยนะครับ ก็จะเป็นการใช้ธนูสองตัว โกเลมสามตัว แม่มดสิบสี่ตัวนะครับ น้ำยาที่ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นสายฟ้าแปดขวด พิษหนึ่งขวด แผ่นไหวสองขวด การที่เราจะเอาสายฟ้ากับแผ่นไหวไปนะครับ ก็จะเอาไปโจมตีกับป้อมอิฟโรสองป้อมนะครับ ป้อมอิฟโรหนึ่งป้อมนะครับ ต้องใช้สายฟ้าสี่ขวด และแผ่นไหวหนึ่งขวด จะพังป้อมอิฟโรได้นะครับ ก็จะเอาไปใช้กัน แล้วก็ทางแคนครับ แก้วขอเป็นซุปเปอร์พ่อมดสองตัวครับ แล้วก็โกเลมแข็งหนึ่งตัว ถ้าผู้ชมขอซุปเปอร์พ่อมดไม่ได้นะครับ ให้ขอเป็นโกเลมแข็งสองตัว แล้วก็แช่แข็งสองขวด แล้วก็เครื่องจักรครับใช้เป็นเครื่องยิงเดอะล็อก ถ้าไม่มีเครื่องยิงเดอะล็อก ให้ขอเป็นรถเจาะกำแพง ก็พอที่จะเอามาใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราครับไปชม action การโจมตีจากสูตรแม่มดกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับ บ้านที่เราจำการโจมตีกัน ก็จะเป็นบ้านเลเวลสิบเอ็ดครับที่แก้วจะโจมตีให้ชมกัน ถามว่าโจมตียังไง เราจะดูที่บ้านก่อนเลยนะครับ ว่าบ้านอยู่ตรงไหน แล้วเราจะเข้ายังไง เราจะใช้เครื่องยิงเดอะล็อกนะครับเจาะเข้าไป ซึ่งป้อมอิฟโรนะครับอยู่ใกล้กันสองป้อมเลยนะครับ แก้วก็จะทำการใช้แผ่นไหวที่มีครับลงไป แก้วจะปล่อยแผ่นไหวลงไปตรงนี้เลย ตรงป้อม อ่าที่เก็บน้ำดำนะครับสองขวดเลย แล้วก็ใช้สายฟ้าลงไปนะครับด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็สามารถที่จะพังป้อมอิฟโรและป้อมเอ็กโบได้นะครับ อันนี้โชคดีหน่อยเนาะที่ป้อมมันอยู่ใกล้ใกล้ๆกันนะครับ ก็เลยโจมตีได้ง่าย จากนั้นนะครับเราจะเข้าจากทางด้านซ้ายมือละกัน เพราะว่าป้อม อินซีนะครับอยู่ด้านใน ก็จะทำการใช้โกเลมลงไปสามตัว แล้วก็ปล่อยแม่มดลงไปนะครับด้านข้างก่อนเลยสามตัว ด้านบนสามตัวนะครับปล่อยลงไป ใช้เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปเลย ก็จะเจาะเข้าไปนะครับใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบนะครับ สุดนี้ทันเวลาแน่นอน จากนั้นนะครับ พอกำแพงเปิดก็ปล่อยแม่มดลงไป ก็จะปล่อยแม่มดลงไปนะครับหมดเลย แล้วก็ใช้คิง ควีน บอเดนลงไปนะครับ เราจะแช่แข็งไปที่ป้อมอินซีก็ได้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าผู้กล้าของเรานะครับที่เป็นควีนจะออกด้านข้างครับ ไม่เข้าด้านใน ก็ไม่มีปัญหาเนาะเราทำการแช่แข็งไปที่ป้อมเอ็กโบแล้วกัน แล้วก็จะทำการใช้ยาพิษไปที่อะไรดี ก็ถ้าคุณผู้ชมเจอถังแคนครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามอาจจะเป็น super minion นะครับก็สามารถที่จะใช้น้ำยาพิษนะครับลงไปจัดการได้เลยยังไงคุณผู้ชมต้องเอาน้ำยาพิษมานะครับแก้วขอเตือนครับว่าให้เอาน้ำยาพิษมาครับจะได้ใช้กับถังแคนได้ไม่ว่าเป็นตัวอะไรก็ปล่อยลงไปนะครับจะช่วยให้เราโจมตีได้ง่ายขึ้น แต่แก้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการที่แก้วตีนะครับแก้วมาปล้นแก้วไม่ได้ตีในวอลจริงๆแบบบ้านที่แก้วเจอนะครับเขาอาจจะจัดมาเพื่อกันสมัยก่อนเนาะมันอาจจะไม่ได้จัดมาเพื่อกันสามดาวนะครับก็เลยทำให้แก้วตีได้ง่ายขึ้นแต่สูตรที่สูตรนี้นะครับที่แก้วเล่นที่เป็นการใช้แม่มดเนี่ยมันเป็นสูตรที่เล่นง่ายนะครับผู้ชมลองเอาไปใช้ปล้นดูก่อนลองให้เพื่อนในแคนครับที่อยู่บ้านสิบเอ็ดเหมือนกันกดท้าทายมาก็ได้นะครับแล้วก็ลองเล่นดูว่าเล่นยังไงนะครับพอจับจุดถูกแล้วนะครับก็สามารถที่จะเอาไปตีบอลจริงได้ ก็จะช่วยให้ผู้ชมนะครับสามารถที่จะเก็บสามดาวในแคนบอริกได้นะครับแล้วก็จะได้เหรียญลีกเยอะๆเลย โอเคนะครับนี่ก็โจมตีมาค่อนข้างไวนะครับได้มาสองดาว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการโจมตีโดยทำการใช้สูตรแม่มดครับที่แก้วเอามาฝากกันนะครับท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับก็สามารถที่จะลองหยิบไปฝึกไปใช้ได้นะครับใช้ดีไม่ดียังไงคอมเมนต์บอกแก้วด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราครับไปชมสูตรที่สองกันต่อเลย สูตรที่สองได้แก่อิเล็กโทนลาวาลูนสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ทำสามดาวได้ดีมากๆเลยแถมยังเล่นง่ายด้วยจะง่ายขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันทางที่ใช้นะครับเป็นการใช้บอลลูนยี่สิบแปดตัวมินเนี่ยนสิบห้าตัวและลาวาอีกสามตัวน้ำยาที่ใช้นะครับจะใช้เป็นแช่แข็งหนึ่งขวดน้ำยาโคลนสองขวดพิษหนึ่งขวดและน้ำยาวิ่งไวสามขวดทางแคนจะขอเป็นบอลลูนหนึ่งตัวและมังกรไฟฟ้าหนึ่งตัวนะครับต้องขอแบบนี้เลยนะครับไม่สามารถที่จะขอแบบอื่นได้แล้วก็ทำการใช้ยาบ้าหนึ่งขวดและเรือเหาะรบนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันครับไปกันว่าอิเล็กโทนลาวาลูนครับมันใช้ดีขนาดไหนถึงแก้วได้แบบว่ามันอ้วนนะครับว่ามันใช้ได้ดีเดี๋ยวเราไปดูกัน เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีให้ชมกันถามว่าเราจะเข้ายังไงดีคือการที่เราจะเข้านะครับเราทำการใช้เรือเหาะรบนะครับทำการโจมตีป้อมอินซี Inferno Air Sweeper นะครับหรือว่าโจมตี Queen ก็ได้ซึ่งจังหวะนี้นะครับแก้วจะเข้ายังไง แก้วคิดว่าแก้วจะเข้าด้วย เรือเหาะรบที่มีนะครับลงไปตรงนี้เลย ประมาณด้านบนครับก็จะพุ่งเข้าไปถึงบ้านได้ครับซึ่งการที่เราจะเข้านะครับแก้วแนะนำว่าเล็งให้ดีนะครับว่าเรือเหาะรบนะครับจะปล่อยตำแหน่งไหนมันถึงจะไปตรงบ้านครับเราจะปล่อยฐานออกมาและปล่อยยาโคลงไปการที่เราปล่อยครับจะปล่อยบอลลูนไปสองตัวครับแล้วก็ปล่อยเรือเหาะรบลงไปก่อนเลยต้องดูให้ดีนะครับว่าเรือเหาะรบของเราครับมันจะแตกฐานเมื่อไหร่แกคิดว่าตรงนี้แหละแล้วก็ปล่อยน้ำยาโคลนออกมาครับปล่อยฐานออกมาเลยก็จะโคลนบอลลูนนั่นเองผู้ชมอาจจะแช่แข็งไปที่ป้อมอินโฟก็ได้ครับซึ่งแก้วคิดว่าไม่ต้องแช่ก็ได้เนาะ โอเคนะครับก็จะโจมตีได้นะครับแต่ Queen ยังไม่ตายเนี่ยสิอาจจะเป็นปัญหาของเราได้นะครับการที่เราจะเข้านะครับก็จะทำการใช้ King ที่มีลงไปด้านซ้ายมือนะครับเพื่อที่จะโจมตี Queen ให้ได้หรือจะปล่อยมันไป ก็คิดว่า ลองดูเนาะเดี๋ยวเราค่อยปล่อยนะครับ ก็จะทำการใช้ลาวาบอลลูนลงไปเลยการที่แก้วจะปล่อยนะครับแก้วจะทำการใช้ลาวาลูนครับไปจากด้านขวามือไปด้านซ้ายนั่นเองก็จะปล่อยลาวาลงไปนะครับหนึ่งตัวปล่อยบอลลูนลงไปนะครับจุดละ สามสี่ ตัว ก็ปล่อยลงไปเลยนะครับแล้วก็ปล่อยลาวาลงไปด้านล่างปล่อยบอลลูนลงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะใช้วิ่งไวลงไปดีไหมคิดว่าดีเนาะปล่อยลงไปเลย แล้วก็จะแช่แข็งไปที่อะไรก็ได้นะครับแต่อาจจะเป็นป้อมพ่อมดนะหรือว่าเป็นป้อมต่างๆครับก็ปล่อยลงไปแล้วปล่อยปูเดินลงไปด้วยนะครับแก้วลืมปล่อยแล้วปล่อยลาวาลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไป ตรงนี้เลยนะฮะ ด้านล่างเลย ใช้คิงไปด้านซ้ายนะครับควีนไปด้านซ้ายแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปนะฮะตรงนี้เลย โอเคนะถ้าเราจะเข้าไปกัน ก็อาจจะกระตุกหน่อยนะผู้ชมต้องฝึกนะครับว่าจะปล่อยบอลลูนลงยังไงนะครับโดยการเล่นนะครับเราจะให้มองเหมือนนาฬิกาแบบบ้านนะครับเป็นเหมือนนาฬิกามันจะเดินตามเข็มนาฬิกาครับหรือว่าทวนเข็มนาฬิกาก็ต้องฝึกดูเนาะ แต่ว่าฝึกไม่ยากครับลองเล่นบ่อยๆนะครับจะพอจับทางได้นะครับแต่แก้วเตือนเลยนะครับท่านผู้ชมจะเอาไปในวอลลีกครับผู้ชมอย่าพึ่งมาถึงนะครับก็หยิบสูตรนี้ไปใช้ในวอลลีกเลยนะครับรับรองว่าคุณผู้ชมแป๊กแน่นอนยังไงฝึกก่อนครับฝึกก่อนถ้าฝึกชินแล้วนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับเพราะว่าคุณผู้ชมต้องจับจุดก่อนครับว่าจังหวะที่เราจะปล่อยฐานออกมานะครับที่จะเป็น เรือเหาะรบนะครับที่ปล่อยบอลลูนออกมามันจะออกมาเมื่อไหร่นะครับไม่เช่นนั้นเราอาจจะไม่ได้สามดาวได้นะครับตอนนี้นะครับได้มาสามสิบสองเหลือสามสิบสองวินาทีนะครับได้มาหนึ่งดาว เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีทางของเราเข้าไปด้านในนะครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ ฝูงมินเนี่ยนนะครับเข้าไปด้านขวามือโจมตีเข้าไปที่คิงนะครับแล้วก็ด้านในก็จะมีเป็นอาวุธสิ่งก่อสร้างครับซึ่งตอนนี้ครับแก้วลงช้านิดนึงแก้วอธิบายให้ผู้ชมได้ชมกันเนาะก็เลยทำให้เวลาครับมันเดินไปนานถ้าผู้ชมตีจริงๆนะครับก็วางแผนให้ดีก่อนเลยและรีบลงครับจะได้ทันเวลาก็จะได้มาทั้งหมดสามดาวครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจากการใช้อิเล็กโทรนครับตอนนี้แก้วอาจจะตีได้ไม่สวยนะครับอาจจะตีได้ไม่เนียนขออภัยด้วยนะครับแต่ก็วิธีการโจมตีอย่างนี้เลย สูตรที่สามได้แก่เปกาสแมชสูตรเปกาสแมชยังเป็นสูตรที่ใช้ทำสามดาวได้ดีอยู่เลยนะครับก็เลยหยิบมาฝากกันครับเป็นการใช้ธนูสามตัวบอลลูนหนึ่งตัวนางฟ้าห้าตัวเปก้าสี่ตัวแล้วก็เบบี้ดราก้อนหนึ่งตัวนะครับรวมทั้งปลาหินอีกสิบสองตัวในแมที่ใช้นะครับจะใช้เป็นบ้าสองขวดกระโดดสองขวดแช่งสองขวดพี่หนึ่งขวดแทงแคนนะครับแก้วขอเป็นยักษ์หนึ่งตัวกลมแข็งสองตัวนะครับบ้านหนึ่งขวดแล้วก็เครื่องยิงเดอะล็อกเหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะขอเครื่องยิงเดอะล็อกได้ให้ขอเป็นรถเจาะกำแพงเดี๋ยวเราครับไปชม action การโจมตีของสูตรเปก้าสแมชกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีให้ชมกันถามว่าจะเข้ายังไงดีการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าประมาณด้านบนครับประมาณช่วงนี้ถามว่าทำไมเพราะว่าการที่แก้วเข้าด้านบนครับมันจะโดนป้อม อี ซี ป้อมอินโฟห้าเส้นด้วยก็จะพังลงไปก่อนถือว่าเป็นอะไรที่ดีการที่เราจะเข้านะครับก็จะทำการใช้ ปูเดนวอลครับที่มีลงไปแก้วจะปล่อยปูเดนวอลครับลงไปทางด้านด้านขวาละกันก็จะปล่อยปูเดนลงไปนะครับเป็นพื้นดิน แล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปหนึ่งตัวนะครับเช็คว่ามีลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีดำหรือไม่ครับแล้วก็ทำการใช้นางฟ้าลงไปห้าตัวเลย ก็จะโจมตีด้านข้างก่อนเลยนะครับเราอาจทำการใช้ยาบ้าลงไปก็ได้ก็สามารถที่จะใช้ลงไปได้แต่แก้วคิดว่าควรใช้ไม่เกินแค่หนึ่งขวดครับเก็บไว้ใช้กับฐานชุดหลักดีกว่า ก็จะโจมตีช้าหน่อยเนาะอาจใช้เวลาปู่เดนสักประมาณหนึ่งนาทีเนาะเราจะเข้ายังไงต่อไปแก้วขอแนะนำระหว่างนี้นะครับแนะนำก่อนเลยปูเดนเนี่ยมันจะเดินเข้ามาหาฐานของเรานะครับไม่ต้องกังวลครับว่าปูเดนจะไปด้านขวาหรือยังไงถ้าเราปล่อยฐานเข้าไปใกล้ๆนะครับมันจะเดินมาครับแก้วจะปล่อยเปก้าที่มีไปตรงนี้ไปคิงแล้วกันไปตรงนี้หนึ่งตัวเพื่อตัดทางด้านซ้ายครับแล้วเราก็จะปล่อยเปก้าลงไปหนึ่งตัว ปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยเปก้าลงไปหมดเลยใช้ปลาหินลงไปนะครับ แล้วก็ทำการปล่อยควีนลงไปปลาหินยังลงไม่หมดเนาะก็จะเจาะเข้าไปได้นั่นเองจากนั้นก็ทำการใช้ยาบ้าที่มีนะครับยัดเข้าไปเลยแล้วก็ทำการใช้ skill อินโทรเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเก็บไว้ใช้จังหวะอื่นก็ได้เลยใช้ยาบ้าลงไปอีกครับแล้วก็ใช้ skill อินโทรดีไหมคิดว่ายังไม่ต้องใช้เนาะใช้กระโดดลงไปหนึ่งคนเลยแล้วก็แช่แข็งไปที่ป้อมอินโฟห้าเส้นครับก็จะใช้กระโดดไปตรงนี้นะครับเพื่อที่ให้เปก้าเข้าไป แล้วก็ใช้ skill อีโทรลงไปเลยก็จะเป็นอมตะนะครับสูตรนี้นะครับเล่นง่ายง่ายมากเลยนะครับสามารถที่จะทะลวงไส้ไปได้แต่ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเครื่องยิงเดอะล็อกด้วยนะครับมันเป็นเครื่องจักรที่ใช้ได้ดีนะครับยังไงก็เราขอมาเล่นกันถ้าขอไม่ได้ก็ใช้รถจักรแพงก็ได้เหมือนกัน โอเคนับจากนั้นทำยังไงต่อไปก็จะโจมตีต่อไปนะครับซึ่งแก้วไม่อยากให้ควีนครับโดนป้อมอีกโบยิงแก้วแช่ไปเลยหนึ่งที ก็จะให้พวกโกเลมแข็งนะครับมาเป็นตัวแทงให้กับควีน ได้ไหม เพราะว่าโกเลมแข็งนะครับมันจะแช่แข็งได้ดีแก้วว่าแก้วเอามาสองตัวเนี่ยมันเยอะเกินไปเนาะชมอาจจะเหมือนตาแรกนะครับคุณผู้ชมอาจจะเอาพ่อมดซูเปอร์พ่อมดนะครับมาสองตัวแล้วก็เอาทางฝั่งของโกเลมแข็งนะครับมาหนึ่งตัวก็ได้เหมือนกันครับหรือว่าจะขอเป็นเยติหนึ่งตัวขวานสองตัวก็ได้ครับมัน adapt ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะเล่นอะไรและอีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อนใน clan ครับมีฐานตัวไหนบ้างถ้าเพื่อนใน clan ของเราครับเป็นบ้านสิบสามใจดีใจดีนะครับที่แจกฐานทุกตัวเลยนะครับขออะไรก็แจกครับก็สามารถที่จะขอตัวไหนก็ได้นะครับเอามาเล่นกันก็จะสนุกไปอีกแบบเนาะ แต่คือแก้วก็เผื่อไว้นะครับเผื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านนะครับอาจจะอยู่ในแคนในแคนอาจจะมีแต่บ้านสิบเอ็ดครับที่เป็นบ้านสูงสุดก็สามารถที่จะขอโกเลมแข็งได้เลยก็พอที่จะมาเล่นกันได้เนาะและเนี่ยก็เป็นสามสูตรนะครับที่แก้วได้มาฝากกันมีตั้งแต่สูตรแม่มดนะครับสูตรอิเล็กโทรลาวาลูนแล้วก็สูตรเปกาสแมทครับท่านชมถูกใจนะครับหรือว่าคุณผู้ชมชอบครับก็สามารถที่จะกดไลค์นะครับกดแรงๆเลยกดให้แก้วนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ผู้ชมอาจใช้ดีหรือไม่ดีนะครับก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับสามสูตรนี้คุณผู้ชมชอบสูตรไหนคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็คุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะ แนะนำได้นะครับว่าอยากให้แก้วเล่นสูตรอะไรนะครับหรือว่าอยากดูสูตรไหนเป็นสูตรเป็นพิเศษนะครับก็สามารถที่ขอมาได้ถ้าขอเยอะๆนะครับเดี๋ยวแก้วจะทำให้ชมกันก็จะเอามาเล่นชมกันเนาะบ้านสิบเอ็ดเนี่ยเป็นบ้านที่สนุกนะครับเพราะว่าเราจะมีปู่เด่นขึ้นมาการใช้ปู่เด่นครับก็สำคัญเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายบกสายกาดครับถ้าเราใช้จังหวะได้ดีนะครับก็จะช่วยให้ทางเราอยู่ได้นานขึ้นโจมตีได้ดีขึ้นก็ฝากไว้นะครับกับบ้านสิบเอ็ดใครจะลงวอรีนะครับตอนนี้ก็ขอให้ชนะทุกวันเลยนะครับแล้วก็ได้เล่นชั้นกันนะครับยังไงก็แก้วจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ